เต่าครับ เต่าเผือก ผมก็ไม่รู้ว่าเต่าตัวเนี้ยมันเต่าพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าหน้าตามันก็ดูแปลกๆนะครับ ขาก็แปลกๆ แต่มันมีนิ้วอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีนิ้ว มีนิ้ว มีเล็บ ตรงปลายนิ้วเนี่ยมันจะมีเล็บอยู่ สังเกตดูดีๆนะครับ เห็นครั้งแรกก็สะดุดตาเลยนะครับ ก็เลย พอดีผมไปซื้ออะไหล่เต่าตัวนี้อยู่ที่ร้านกอสหกิจนะครับ อยู่ที่ตลาดคำปิง อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ อยู่ติดๆกับไฟแดง ติดกับร้านทองนะครับ ขายพวกเครื่องใช้ของช่างนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ใครต้องการก็ไปได้นะครับ ที่ร้านนี้นะครับ เนี่ยคือเจ้าของเต่านะครับ ผมก็ยัง ตอนที่ผมถ่ายนี่ผมก็ยังไม่ได้ถามนะครับ ว่าเต่าเนี่ยมันพันธุ์อะไรนะครับ พันธุ์อะไรได้มายังไงอะไรยังไง เจอปั๊บผมก็เลยไปถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับคอหวยก็ดูเอาเองนะครับ ว่าเลขอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ มันตรงไหนมันขึ้นเลขอะไรเลขอะไร แต่ผมไม่ใช่เซียนหวยนะครับ ผมเซียนแอลกอฮอล์นะครับ มันก็เลยเห็นยังไงมันก็เป็นเต่านะครับ มันไม่เป็นเลขนะครับ ผมเห็นลายเขาสวยดีนะครับ ดูลายที่กระดองนะครับ ดูลายที่กระดอง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูใต้กระดองด้วยนะครับ ว่าอาจจะมีเลข อุ๊ย ทำหล่นนะครับ เซียนหวยดูนะครับ เผื่อจะมีเลขอยู่ใต้กระดองนะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ หนักนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้กระดองอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อเซียนหวยคนไหนอาจจะมองเห็นเลขแถวๆใต้กระดองบ้างนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ได้ชมกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเต่าพันธุ์อะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับ เพื่อนๆครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ